ดีครับทุกท่าน นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รุ่นหลุดหนี้ ที่มีมหาพุทธาภิเษกที่วัดนครสวรรค์หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดหัวเมือง หรือวัดใหญ่ แห่งตำบลปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์วัตถุประสงค์ของพระรุ่นนี้สร้างเพื่อซื้อที่ดินสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่าน เชื่อว่าพระรุ่นนี้น้อยคนนักที่จะได้รู้จักและพบเห็นกัน ชุดนี้มีทั้งหมด 5 องค์ เป็นพระปั๊ม เป็นพระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน มีเหรียญจอบใจอีกองค์หนึ่ง นี่คือพระรูปเหมือนปั๊มเนื้อนวะ เป็นหนึ่งในสี่ของรูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานรุ่นหลุดหนี้ มหาพุทธาภิเษกที่วัดนครสวรรค์ของดีที่หายาก และอีกเนื้อหนึ่งนี่ก็คือเนื้อทองเหลือง องค์ที่สองที่บรรจุในกล่องเซตของพระรุ่นหลุดหนี้รุ่นนี้พระอีกรุ่นหนึ่งที่มีเอกลักษณ์อันชัดเจนและมีการต่อโค้ดไว้หน้าสังคติขององค์พระ องค์ที่สามนี้ก็คือเนื้อทองแดง ซึ่งเป็นรูปเหมือนปั๊มองค์ที่สามที่บรรจุในกล่องบล็อกเซตนี้ เนื้อทองแดงที่บรรจุเอาไว้ในองค์ที่สามพระรุ่นนี้มีกันทั้งหมดสี่เนื้อนะครับ และองค์ที่สี่นี้ก็คือเนื้อทองแดงลมดำพระรูปปั๊มเหมือนที่บรรจุในกล่องเดียวกัน นี่คือของดีที่วัดนครสวรรค์ได้จัดสร้างเอาไว้เมื่อปีพ.ศ. 2537 คือพระรูปปั๊มเหมือนทั้งสี่องค์ที่ท่านได้ดูกันในต้นคลิป เป็นพระรูปปั๊มเหมือนที่สวยงามและมีตำหนิพิมพ์ทรงเหมือนกันทุกอย่าง แตกต่างกันที่เนื้อและผิวพรรณวรรณะของพระเท่านั้นเอง พระชุดนี้รุ่นนี้ก็มีเนื้อหาใกล้เคียงกับหลวงพ่อเงินปี 15 ซึ่งเป็นต้นแบบของรูปเหมือนปั๊มหลังๆที่เอามาใช้เป็นต้นแบบกันนะครับ นี่คือด้านหน้าของพระทั้งสี่องค์สี่เนื้อ เอามาให้ทุกท่านได้ดูและเปรียบเทียบกันว่ามีความใกล้เคียงและเหมือนกันหรือไม่ เรามาดูด้านหลังของพระทั้งสี่องค์นะครับ นี่คือตำหนิพิมพ์ทรงที่เป็นพระชุดเดียวกัน ต่างกันตรงเนื้อหาและผิวพรรณของพระเท่านั้น เกตกันให้ดีๆนะครับ ระหว่างสามองค์ที่เป็นเนื้อทองเหลือง ทองแดงและทองแดงรมดำเขาจะมีความชัดเจน ในสังคติริ้วรอยต่างของพระเราจะเห็นได้ว่ามีความคมชัดลึกกว่าพระที่เป็นเนื้อนวะองค์นี้ เนื้อทองเหลือง ทองแดง และทองแดงรมดำองค์นี้จะมีริ้วรอยที่ชัดเจนเกิดจากการปั๊มแรกของแม่พิมพ์ลงไปกับเนื้อของพระทั้งสามองค์ ซึ่งจะมีความอ่อน มากกว่าเนื้อนวะ สังเกตให้ดีๆนะครับว่าริ้วรอยจีวรและตัวหนังสือของหลวงพ่อท่าน จะมีความคมชัดลึก และมีตำหนิพิมพ์ทรงที่เหมือนๆกันที่เกิดจากการปั๊มกระแทกของแม่พิมพ์ลงในเนื้อพระ เกิดการปลิ้นที่เกิดจากแรงกระแทกและขอบข้างก็เหมือนกัน จะมีตะเข็บข้างและขอบความหนาที่เหมือนกันแทบทุกอย่าง เพราะเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน แต่ต่างกันตรงเนื้อของวัสดุเท่านั้นเอง ธรรมชาติของพระปั๊ม หรือลูกเหมือนปั๊ม เขาจะสังเกตตรงขอบข้างนี้จะมีร่องรอยของการปั๊มกระแทก และจะมีเส้นใยหรือเส้นสายฝนเต็มทั่วขอบพระของข้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่คือการเกิดแรงกระแทกหรือการกระแทก เราเห็นรอยตัดหรือเขี้ยวฟันเฟืองของกระแทกปั๊มของแม่พิมพ์ เกิดรอยเส้นฟันเฟืองหรือสายฝนตามขอบพระ ใช้ในการพิจารณาพระรูปปั๊มเหมือนทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นนี้หรือปี 15 ก็ตามนะครับ ไหนมีรอยปลิ้น รอยเนื้อเกิน จะเป็นพระที่สังเกตพิจารณาว่าเป็นพระแท้อย่างแน่นอน นี่คือความเหมือนและความแตกต่างของพระเนื้อหาที่มีความแตกต่างกัน เราพิจารณาและสังเกตให้ดีๆ พระจะมีตำหนิพิมพ์ทรงที่เหมือนกันแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขอบข้างด้านไหนก็ตาม จะมีเนื้อหาและตำหนิพิมพ์ทรงเช่นเดียวกันครับ นี่คือเนื้อเกินที่เกิดจากแรงกระแทกปั๊มของแม่พิมพ์ ก็จะมีตำหนิพิมพ์ทรงที่เหมือนกันแทบทั้งสิ้น ที่ใบหูสังเกตกันให้ดีๆนะครับ มีรอยปลิ้น รอยกระแทกเหมือนกันแทบทุกองค์ คือพระพิมพ์ทรงเดียวกันที่เป็นรุ่นเดียวกัน ก็ต้องมีเนื้อหาและพิมพ์ทรงแบบเดียวกันแทบทุกสิ้น และพระรุ่นนี้เขาจะมีการตอกโค้ดตรงสังฆาฏิของหลวงพ่อเงินทุกองค์ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ นี่คือโค้ดที่ตอกเอาไว้ทุกเนื้อหาของพระรุ่นนี้ อีกรุ่นหนึ่งที่น้อยคนนักจะได้รู้จักและพบเห็นพบเจอกับพระรุ่นนี้ ใต้ฐานของพระรุ่นนี้จะฝังกริ่งอุดด้วยเนื้อทองแดงและทองเหลือง ทองเหลืองอุดด้วยทองเหลือง ส่วนนวะอุดเนื้อทองแดง และเนื้อทองแดงทั้งสององค์ก็จะอุดด้วยเนื้อทองแดงเหมือนกัน ดังรูปภาพที่ท่านได้ดูนี้นะครับ นี่คือเนื้อนวะ กับเนื้อทองแดงรมดำ ใต้ฐานจะอุดด้วยเนื้อทองแดง เราเขย่าฟังเสียงก็จะได้ยินเสียงกริ่งที่อยู่ข้างในใต้ฐานพระนี้ทุกองค์ เป็นเอกลักษณ์ของการอุดกริ่ง มาดูกันชัดๆนะครับ นี่คือก้นหรือใต้ฐานของพระนวะอุดกริ่งฝังด้วยเนื้อทองแดง นี่คือเนื้อทองเหลือง อุดกิ่งฝังด้วยเนื้อทองเหลืองเช่นเดียวกัน และนี่คือใต้ฐานของพระเนื้อทองเหลืองนะครับ ดูกันให้ดีๆ จะมีการแต่งตะไบให้เกิดความสวยงามและเรียบร้อยในใต้ฐานของพระ ก็ถือว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่มีการสร้างตำหนิพิมพ์ทรง อันเป็นเอกลักษณ์ของพระเฉพาะรุ่น นี่คือรุ่นหลุดหนี้ของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานที่ออกโดยวัดนครสวรรค์ พระเนื้อทองแดงรมดำก็ฝังกิ่งอุดด้วยเนื้อทองแดงเช่นเดียวกันครับ พระรุ่นนี้มีกัน 5 องค์ และก็เป็นองค์นี้ครับ นี่คือจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ว่าพระองค์นี้เป็นของแถมที่มากับเซตพระ 5 องค์รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระจอบใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่เขาเอามาบรรจุรวมไว้กับบ็อกเซต 5 องค์ รุ่นนี้ของหลวงพ่อเงินที่ออกวัด ในรุ่นนี้คือรุ่นหลุดหนี้ที่จัดสร้างเพื่อซื้อที่ดินสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่านของทางวัดได้จัดสร้างเอาไว้ให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันทำบุญ จอบใหญ่รุ่นนี้เป็นจอบรุ่นมหาเศรษฐี ว่าเป็นพระของแถมที่บรรจุเอาไว้ในรุ่นนี้ที่ 4 องค์เป็นพระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับพระรุ่นนี้ที่ทางวัดนครสวรรค์ได้จัดสร้างเอาไว้เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2537 คือพระรูปเหมือนปั๊มเนื้อนวะ เขาจะมีความแข็งในเนื้อหา การตอกปั๊มแรกหรือการปั๊มโค้ดก็จะไม่มีความชัดเจนเหมือนเนื้อหาของพระเนื้อทองเหลืองทองแดง 3 องค์ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นพระที่ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์หรือเกจิอาจารย์ท่านไหนที่ได้สร้างด้วยเนื้อของนวะ ก็จะเป็นเช่นเดียวกัน คือเขามีในความแข็งในเนื้อหา การปั๊มกระแทกก็อาจจะมีการหรือไม่ชัดเจนเหมือนเนื้อหาของพระเนื้ออื่นๆ แต่เอกลักษณ์โดยรวมๆก็จะเหมือนกันแทบทั้งสิ้น เนื้อเกินปิ้นแยกที่เกิดจากแรงกระแทกเหมือนกับพระเนื้อหาอื่นๆ พระอื่นๆ คือพระรุ่นหลุดหนี้นะครับ ในกล่อง 5 องค์นี้ พระดีที่หลายคนยังไม่รู้จักและพบเจอกันได้น้อย หรือบางคนอาจจะไม่ให้ความสนใจกับพระรุ่นนี้ที่เป็นพระรูปปั๊มเหมือนของหลวงพ่อเงินรุ่นนี้ องค์ที่ 1 คือเนื้อนวะ องค์ที่ 2 คือเนื้อทองเหลือง องค์ที่ 3 คือจอบใหญ่ องค์นี้องค์แรกก็เป็นเนื้อทองแดง ส่วนองค์ที่ 2 เป็นเนื้อทองแดงรมดำ พระที่มาในกล่องเดียวกัน 5 องค์ อย่างที่ทุกท่านได้ดูและได้เห็นกันตอนนี้นะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินรุ่นหลุดหนี้ มหาพุทธาภิเษกวัดนครสวรรค์ จัดสร้างเพื่อซื้อที่ดินสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่าน เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2537 ทุกท่านมีกันแล้วหรือยังครับ